ครับสวัสดีพี่น้องจาก FC สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับป้าดมื้อนี้แม่คุณหญิงแม่คือยังป่วยรวยแท้ <laughs> แม่กินข้าวฮะ ไม่ได้เจอคุณนายแม่ นานแล้วตั้งแต่วัน ทำบุญพ่อสงกรานต์พุ่นน่ะพี่น้อง ไม่ได้กินดีดอกมื้อนี้เอา
รถคันนี้สิได้ออกอีหลีแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เรื่องไทยดีกว่า
จังสี่มันติดบ่ ถ้าเราเจอใช้เจอ
ขวดเบียร์ติดแท้
เดี๋ยว
ถ้าถูกฟ้าเบียร์ให้ติดเนาะ
เอาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวยามเช้า กินข้าวงานบุญกันนะครับ กินข้าวปุ้นบุญประเวทฟังเทศมหาศาสตร์พี่น้อง <laughs> บ่แม่นเด้อ ดีครับป๋า ครับ เถอะ มื้อนี้มาเอาบุญน้ำกันครับ มาเอาบุญแอลครับพี่น้องบุญแอลบุญแอล
อันพ่อแหลมจังได๋จังเอิ้นป้าอำนาจว่าสหายเพิ่นน่ะว่า
สหาย <laughs> สหาย
ขนาดแก้วเดียวด้วยนี่ ไอ้ ขนาดแก้วเดียวแม่พ่อแหลมแม่เอิ้นป้าอำนาจสหายแก้ว
เปลี่ยน
แก้วที่สองนี่ห้วยย่านปลูกเสี่ยวกัน
แม่ ตัดใจ ฮะ แหลม
เอาว่าครับ บอกแต่มันยืนถึงเบิดล่ะ
ค่ะมันก็ยิงเนี่ยคนปานใดเนี่ยค่ะ
บ่พอคุณนายแม่โดนแล้ว
บ่เคยพกมาค่ะเพราะว่าพกมาเดี๋ยวบ่ได้
เออ
มือหยังนี่มือหยังนี่
โอ้จะแม่นเพิ่นอ่อนซ่อนลูกชายใหญ่เพิ่นเนาะ ลูกชายใหญ่
อ่อนซ่อนลูกชายใหญ่เกิดก่อนแม่
ลูกชายเกิดก่อนแม่
โอ้ยดีแล้วถูกต้องแล้ว ดีแล้วเขาปล่อย
<coughs>
แม่จะขอกันนะ ไปหาแต่ได้ตรวจตรวจตรวจ
แม่คือว่าจุ่มนั่นมีแต่ หางเครื่องไอ้ บุกเบิกสาวน้อยว่าติแม่
เอาไปเบิ่งไป นี่ก็มีแต่แต่อันนักดนตรี
ครับ
แดนเซอร์บ้านนี้แม่นหมด
ครับอันนี้แม่นเบิดเลยติ
เดี๋ยวไปเบิ่งกัน อันนี้ว่าแม่นนักแดนเซอร์สิ
ใส่ละหางเครื่องรุ่นบุกเบิก ใส่ละหางเครื่องรุ่นบุกเบิกผู้ใดแน่ล่ะก็แม่นเบิดติเนี่ย <laughs> เอ้ยมื้อนี้เบิ่งแน่พี่น้องหางเครื่องรุ่นบุกเบิกสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะครับเนี่ยเบิ่ง
คือว่าได้เด้จักไผเป็นไผเด้อ ใส่พาไปเบิ่งทาง
คุณนายแม่จำได้จักคนบ่
สวัสดีค่ะ
นี่แหละรุ่นบุกเบิก
นี่บ่รุ่นนี่ก็รุ่นบุกเบิกว่ะนี่
รุ่นบุกเบิกแม่นหมดเลย จำได้ดอกไม้ดอกไร
ครับดอกไม้ดอกไร ดอก
ปากเคยหายหน้า
ว่าแสดงว่าเต้นตั้งแต่อายุ15ปีเหมือนตอนนี้แม่นบ่
ตั้งแต่อายุ12ปี
12ปี
แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะบ่คือเก่าเพราะว่า
ครับ
นั่งมีเนื้อมีหนัง
โอ้แต่ก่อนนี่จอยแม่นบ่แม่หุ่นเพียวล่ม
แม่แล้ว
น้องเต้า
อ่อนซ่อนนะ บ่กลับไปเต้นอีกบ่เอ้ย
วิ่นแล้ว
วิ่น
เดินหน้าถอยหลังแล้วเดี๋ยวนี้
นี่มาเจอกันนะครับหัวหน้าวงครับ อดีตหางเครื่องรุ่นบุกเบิก
มาแต่เรากินแต่พอเขาใช่ ก็ไม่แหลมกินแล้วก็กินแล้วเนี่ยที่จะกินเตียงเขาเนี่ย
ถ้าเด็กกินเนี่ยเขาง่ายเห็นว่าสิว่าไม่ไปกินอยู่พี่ว่าถ้าเด็กกินเขาพ่อค่ำ ขอบคุณ
โอ้ยไปนี่บ่กินบ่ได้หรอก
เดี๋ยวหลายคนแล้วเนาะอยู่เนาะกินบ่อึดบ่อยาก
แย่มากมันบ่อึดตลกแม่
เป็น20เหรียญ
คนบ่เป็นตัวหน้าขายเดี๋ยวของ
ตัวตลกตัวละลูก
ก็เราก็ได้ดูอันลูก มันได้20เหรียญเลย
โอ้อาหารการกินหลายครับพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้จะแนวเป็นตาแซ่บมาเด้อมาเด้อมาเด้อ อีหลากินข้าวใหญ่ๆมันจะได้อ้วน
บ่อ้วน เราไม่อยากอ้วน
ๆคนนั้นนี่กินอ้วนยากอยู่ดอก คน เดี๋ยวบางลางหน่อย
อ้วน แต่เคยอ้วนอยู่50 52 55
ซ้ำนี่เอิ้นว่าอ้วนน่ะ ซ้ำแม่นุ่ยนี่เอิ้นว่าจั่งใด พี่เด้อ เอิ้นว่าพี่เด้อนั่น
ตลอดเลย
แต่ทีมงานเดียวกันเนาะมากับพ่อกันตัว
ว่าผมก็ขาดกินน้ำจิ้มมัน เลยชุดนั้น
กินได้บ่
ปอบมีหันบ่จักว่า
<laughs>
ให้เฮ็ดหอมๆ ฟักดีๆ จั่งซั้น เฮ็ดแห้งๆ เป็นตากิน
โอ้ เจ้ากินจั่งซั้นเนาะ
แต่ก่อนเคยกินอยู่ แล้วซุมื้อเซากินละ มันสิเฮ็ดมาดีปานใดก็บ่กิน
อีแม่บ่เข้าไปเบิ่งพวกหลานบ่
สำหรับซี้นงัวครับพี่น้อง เซากินมา 20 กว่าปีแล้ว แต่ก่อนมือก้อยอันดับหนึ่ง
มื้อนี้พวกหลานแทบ
แต่ซุมื้อนี้ท้องไส้บ่ค่อยดี ก็เลยเซากิน พี่น้อง อาหารการกินแบบนี้
มื้อนี้หมอลำนัด นัดซ้อมอยู่ห้องประชุม บ่ายโมง
นะครับ บรรยากาศซุมแซวกินข้าว มาผูกแขนเอาหลานไพร่ครับพี่น้อง พ่อยุทธแม่ติ่ง เอาหลานไพร่นะ บ่แม่นพ่อยุทธแม่ติ่งแต่งงานนี่พี่น้อง มื้อนี้เป็นลูกชายลาว อย่าเข้าใจผิด มื้อนี้ลูกชายพ่อยุทธเอาบุญแอ่วนะครับ แล้วก็เพิ่นก็ทำบุญเลี้ยงพระ ว่าบ่ได้อยู่บ้านอยู่ซองจักเทื่อ ก็เลยได้เฮ็ดบุญเลี้ยงพระนำ ถือโอกาสเฮ็ดบุญให้เจ้าที่เจ้าทางอยู่บ้านนำครับ ซุมแซวกัน ก็มาแต่ผู้มาล่ะ ผู้บ่มาก็อยู่พุ้นล่ะ สำนักงาน <coughs> แกงปลาใส่ข้าวปุ้นแซ่บๆ แกงปลาน้ำยาข้าวปุ้นพี่น้อง วันนี้คุณนายแม่มาออนซอนลูกชายใหญ่นะ คุณนายแม่มาออนซอนลูกชายใหญ่ครับมื้อนี้ แม่ วันเกิดลูกชายใหญ่เด้มื้อเนี่ย เออ
มือเขามาถือ
คืออย่างนี้มาเมียอะไรหนีวะเจ้ เมียอะไรหนีไหนแล้วว่าเมียเราฮักเราคือหยังนี่
พอแล้วเราเกิดพร้อมฮุนเซนเลย เกิดพร้อมกับฮุนเซนเลย ฮุนเซนก็เกิดวันนี้
ใช่ล่ะ จะว่าไป
คันเกิดพร้อมฮุนเซนก็มีแต่เขาเสียลูกปืนเท่านั้น
อย่าบอกนะ ชื่อฮุนเซน ฮุนเซนกินข้าวบ่แซ่บ
โอ้ เรียบร้อย
มาวันที่ 10 พุ่นละบอส
สำหรับคลิปนี้พี่น้องพามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ บ้านของอดีตหางเครื่อง อดีตแดนเซอร์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงรุ่นแรกๆ นะครับ อยู่แถวนี้ <laughs> เอาคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ